เหมือนมีพลังงานบางอย่างวิ่งตามมาเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะคิดไปเอง อะไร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  ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม กูไม่หันไปดูหรอก กูไม่หันไปดูหรอก กูรู้ กูรู้ โอ้โห โอ้ว้าว โอ้โอ้ว้าว what the fuck เอาเป็นมีเดียมแล้วกันนะคะ พอดีคอมกาก ลองเลยไหมลองเลยไหมสวัสดีค่ะทุกคน onomil นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกมอินดี้ที่มีชื่อว่า The Lights Went Out นะคะ ไฟดับเหรอ เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลองไหม มา แต่ภาพมันน่าจะปวดตาน่าดูนะคะเนี่ย ถ้าเป็นภาพอย่างนี้ทั้งเกมฉันไม่เล่นนะบอกก่อน เฮ้ย เอ้า เปิดมาภาพสวยเลย ฉันชื่อโอลิเวอร์นะ มันไม่ง่ายเลยนะที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอะ ทำไมอะ ก็เล่ามาดิ ฉันทำงานตอนกลางคืนนะที่ gas station อะ gas station นั่นแหละ gas station นะ เอาอ่านไม่ทัน คืนนี้อะฉันก็รู้เลยนะว่านรกมันเป็นยังไง ทำไมอะ ในคืนนั้นอะฉันค้นพบว่านรกมันเป็นยังไง ใช่แล้วล่ะ ในตอนที่ไฟมันดับยังไงล่ะ นี่คือตัวเราใช่ไหมเนี่ยไอตัวที่ยืนตรงหน้าต่างนี่ตัวเรานะ คือตัวเรารอดออกมาเล่าประมาณนั้น ฉันจอดรถบนถนนนะเพื่อจะยืนฉี่อะ บอกว่าวันนี้ก็เลิกงานดึกอีกแล้ว แต่ต้องขับรถกลับบ้านนะ อุ๊ยเชี่ยอะไรวะ อ๋อนี่คือรถเรา โอเคแล้วไงอะ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ขึ้นรถขึ้นรถ เอ้า รถไม่ติดอีก ต้นใช้น้ำมันอะไรอะ <laughs> ว่าจะไม่เล่นแล้วเล่นซะหน่อย อ๋อได้แล้วได้แล้ว อ๋อพอพูดว่าต้นใช้น้ำมันอะไรนี่เครื่องติดเลย ดักแก่จัดจัด ทำงานตอนกลางดึกนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ยโคตรเพลียเลย ขับรถขับรถ มันได้แค่นี้เองเหรอวะทำไมรถเรามันเร็วได้แค่นี้เองอะ อะไรอีกอะ ช้าช้า ฉันควรจะเอารถไปศูนย์บ้างนะเนี่ยโอ้โห ดูสภาพแบบอุบาทมาก ขับอืดจัด ขับขนาดนี้เต่ากัดยางแล้วมั้งเนี่ย20ป่ะเนี่ยหรือ10มึงไหวไหมเนี่ย แต่ว่าคงแก้ปัญหาไม่ได้เร็วขนาดนี้นะ ก็เลยแบบว่า จะต้องทนใช้ไปก่อน โอ้ยเต่ากัดยางละค่ะ ช้าจัดนี่เกมอะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไร เอาละรถเจ๊ง รถเจ๊ง มาแล้วตำนานรถเจ๊งในตำนาน ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะถนนแถวนี้ก็โคตรจะเปี่ยวเลย แล้วไงต่ออ่ะ เอา อ๋อเราออกมาจากรถแล้วเหรอ ทำไงอ่ะ อุ้ยพระจันทร์ตกใจพระจันทร์ค่ะ ต้องไปไหนอ่ะ ขอความช่วยเหลือเหรอ ต้องเดินไปเหรอ โอ้โหสภาพ จะรอดไหมเนี่ย มันเล่นอย่างนี้แน่นะวิไปตามทางเหรอ เสียงลมก็น่ากลัวเหลือเกิน จำได้ว่ามีบ้านอยู่แถวนี้นะเนี่ยฉันเหมือนขับรถผ่านอยู่ทุกวันน่ะ จริงเหรอ แถวนี้มีบ้านเหรอวะ ไม่เห็นมีเลย บ้านเหรอ รู้สึกแปลกๆมากเลยนะรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะปกติมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ ทำไมอ่ะ เสียงน่ากลัวจังวะ เอ๊ะ เหมือนเห็น แสงมีบ้านเหรอ พอเดินมาสักหน่อยก็เหมือนจะเจอบ้านนะฉันเลยตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปถาม โอ้ยเชี่ยเอาติดปีก โอ้โหบ้านแม่งโคตรไม่น่าไว้ใจดูเหมือนจะเป็นบ้านปกติทั่วไปนะแต่ว่าไม่เห็นใครอยู่ในบ้านเลยอะ โอ้มีแมงวันแมงเม่าอะไรไม่รู้เต็มบ้านเลยค่ะ สวัสดีครับไม่มีใครตอบนะก็เลยตัดสินใจที่จะเดินไปหลังบ้าน เอาเองก็จะเป็นขโมยขโจรบ้านเขาหรือไงเนี่ย ไปไงวะ แป๊บนึงนะ ไปทางนี้ได้ปะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ โอ้ยมืดจังวะ แล้ว เหมือนประตูจะเปิดอยู่นะ ประตูหลังบ้านนะตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือดีกว่า อ๋อ ค่ะ แน่นะวิ โอ้โห โอ้โห โอ้อะไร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  อย่ามาไฟปุ๊บปิ๊บอะไรแถวนี้ อะไรอะไร รู้สึกบ้านหลังนี้มันมีพลังงานแปลกๆแล้วเนี่ย แล้วก็ได้กลิ่นพิลึกออกมาจากในบ้านด้วย กลิ่นอะไรอะ อุ้ย พิซซ่าเน่า ดูเหมือนบ้านนี้เป็นบ้านร้างเลยเนี่ย ฉันต้องหาโทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือ โทรศัพท์เหรอ มันมืดเกินไปอ่ะ ไฟไม่ติดเลยเหรอวะ มองหอยแล้วไม่เห็นโทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ มีแต่รีโมททีวี ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ ทำไมบ้านมันโคตรพิลึก อะไรอ่ะ อันนี้ออกห้องนี้ห้องน้ำ ไอประตู PNG พวกนี้เปิดไม่ได้นะขอบอก กลิ่นมันเหมือนจะมาจากชั้น2อะเนี่ย อะไรเน่าๆนะ อะไรอะ อะไรเน่าอะ มันโคตรมืดเลย เราหยิบเทียนหยิบเทียนอะไรไปได้ไหมเนี่ย ฮะ มีอะไรปะเนี่ย เฮ้ย ประตูเปิด อะไรอะ ประตูเปิด ประตูเปิด อะไรอะศพเต็มเลยอะ ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยศพเต็มไปหมดเลย แล้วก็เต็มไปด้วยเลือด ฉันต้องวิ่งออกไปจากที่นี่ วิ่งออกไปจากที่นี้ ความเผือกเป็นเหตุค่ะทุกคน ความเผือกเป็นเหตุ โอ้โห บ้าเอ้ย ฉันวิ่งลงมาจากบันไดนะ แล้วก็มีใครบางคนนะยืนอยู่ตรงนั้น รอฉันอยู่แล้ว ใส่เสื้อสีดำใส่หน้ากากด้วย ฉันก็เลยวิ่งขึ้นไปบนบันไดอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ นี่คือเรารอดใช่ไหมเนี่ย ฉันกลัวมากเลย แต่ว่าฉันคิดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะ ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะซ่อนในตู้เสื้อผ้านะ แล้วรอดเหรอ ซ่อนในตู้เสื้อผ้าแล้วมันรอดเหรอวะ และแล้วฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้านะ ขยับเข้ามา ฮะเอากูกลับมาเล่นอีกแล้วเหรอ กูนึกว่าจะรอดแล้ว โอ้ my god เห็นช่องว่างระหว่างไอ้ตู้เสื้อผ้า มันยังเห็นช่องว่างอยู่ ทำไมอะ มันมายืนเหรอ มายืนตรงตู้เสื้อผ้าเหรอ อะไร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  อย่าจำนะเว้ย อุ้ย ฆาตกรโรคจิต แล้วเราต้องทำยังไงอะ เราต้องซ่อนอยู่ในนี้เหรอ เอ้าเอ้ยออกได้เหรอ ออกได้เหรอ ต้องออกเหรอ ฉันตัดสินใจที่จะออกมาจากตู้เสื้อผ้า ฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ออกยังไงล่ะ เอากูไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ ออกทางไหนวะ ออกทางไหนวะ ประตูอยู่ไหนวะ เอาเชี่ยกูหลงทาง ประตูอยู่ไหนอะ <laughs> หลงทางในบ้าน โอ้แย่แล้วค่ะทุกคน onomil จอมหลงทางค่ะ หลงนรกแตกเลยค่ะ ออกทางไหนวะเนี่ย เอ้า ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ หลงทางในบ้านค่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ ผี เดี๋ยวผีรอแป๊บนะ ผีรอแป๊บ ขอหาทางก่อนนะ ผีอย่าเพิ่งลงมานะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผี ผีอย่าเพิ่งลงมานะ ขอหาทางก่อนนะ ทางไหนวะ เอาไปไม่ได้ เอาออกไม่ได้ เอา ผีรอแป๊บ ผีอย่าเพิ่งมา เอานึงหลงทาง ทางไหนวะ เอ๊ะ ทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ห้องน้ำนี่หว่า อ๋อ ประตูอยู่นี่ ใช่ไหม เอ้า มีขยะขวางทางอยู่ ฉันติดอยู่ในบ้าน แล้วไงอะ ซ่อนในห้องน้ำได้ปะ เอาเดี๋ยวผีอย่าเพิ่งมา ผีใจเย็น กูหลงทาง ผีอย่าเพิ่ง เดี๋ยวออกไงวะ ผีอย่าเพิ่งมานะแป๊บ <laughs> ไอ้เชี่ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียง โอ้ไปไม่ไหนไม่ได้เลย สิ่งที่ฉันนึกออกก็คือ วิ่งหนี แล้วเองจะวิ่งยังไงก็เองติดอยู่ในบ้านน่ะ ออกยังไงอะ เดี๋ยวนะ ประตูอยู่ไหนคะเนี่ย ผีรอแป๊บนะ หาทางไปอยู่ อ๋อ อยู่นี่ไงคะ โอเค ไปละ ใครอยู่ก็อยู่ ไปละฮะ ประตูลงรถหมดแล้ว ขอบคุณนะคะที่แปลให้ เอาแล้วไปทางไหนวะ เอาหลง ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรอ ไปละ เราต้องรอด ถ้าเราไม่รอดเราจะออกไปเล่าเรื่องไม่ได้นะ ฉันออกไป ฉันกลัวที่จะตายมากเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันวิ่งกลับไปที่รถนะตอนนี้ ต้องวิ่งกลับไปที่รถก่อน เหมือนมีพลังงานบางอย่างวิ่งตามมาเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะคิดไปเอง อะไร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  ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม กูไม่หันไปดูหรอก กูไม่หันไปดูหรอก กูรู้ กูรู้ กูไม่หันไปดูหรอก กูรู้ เอ้ย กรีดเข้าไป กรีดเข้าไป กรีดไปเลยคนเดียว อุ้ย เสียงดังมาก มองหอยอะไรไม่เห็นเลยฮะ อุ้ย บ้านทำซาวหรือไงเนี่ย บ้านเปิดดิสโก้เทคเหรอ เสียงดังจังเลยกระหึ่มดีจังเลย เออ คิดว่ากลัวเหรอ แน่จริงอย่าไล่ดิ แน่จริงอย่าไล่ดิ โอ้ย คิดว่ากลัวเหรอ มันใกล้ขึ้นแล้ววะ เราอย่าหันไปดูดีกว่าไหม หรือเราควรจะหันไปดู ไม่เอา น่ากลัว เสียงดังเกิน โอ้ย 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 อะไรอะไรอะไร อุ้ย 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 ตายเหรอ เอ้า ไม่รู้ว่าทำไมนะเขาถึงปล่อยให้ฉันมีชีวิต แต่ว่าชีวิตของฉันนะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขากรีดหน้าของฉันนะ แล้วก็ฉันจะให้ความหมายของการมีชีวิตกับนาย ฉันชอบที่จะมองไอ้อย่างเงี้ยเหรอ หน้าต่างกว้างๆแบบนี้ ฉันชอบแสงสว่างจากพระอาทิตย์ ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในความมืดมิด แล้วก็จะอยู่ในความมืดตลอดไป แต่ว่าฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ ฉันก็เลยบอกกับตัวเองว่า อะไรอะไรอะไรมึงอย่ามาจำกูนะเว้ย ฉันก็เลยบอกกับตัวเองว่า อะไรอะ ฉันก็เลยบอกกับตัวเองว่าพูดสักทีสิ <laughs> จบแล้วเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแปลผิด แปลผิด ขอโทษ พูดประมาณว่าฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ แล้วก็บอกว่า นั่นเป็นสิ่งที่ฉันบอกกับตัวเอง นั่นเป็นสิ่งที่ฉันบอกกับตัวเอง นั่นเป็นสิ่งที่ฉันบอกกับตัวเองนะ เมื่อกี้แปลผิดขอโทษ จบแล้วนะ ก็ประมาณว่าถึงฉันจะหน้าตาแบบโดนกรีดมาอะไรเงี้ย ฉันก็จะไม่ยอมแพ้หรอกนะ คือเหมือนประมาณว่าพอเขาโดนกรีดอะ จากที่เขาชอบแสงอาทิตย์ เขาชอบออกไปข้างนอก ชอบออกไปกลางวันอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าเขาต้องหมกตัวอยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในความมืดนะ นั่นนะเป็นสิ่งที่ไอตัวฆาตกรโรคจิตอะบอกว่าจะให้เรียนรู้ความหมายของชีวิตก็คือชีวิตด้านมืดประมาณนั้นนี่เองนะ โทษที โทษที แปลผิดค่ะ <laughs> กลายเป็นเกมตลกไปเลย จบแล้วใช่ไหมจบแล้วนะคะสำหรับเกมอะไรนะ The Light Went Out นะ เฮ้ย สนุกใช้ได้เนี่ย เรียกเสียงกรี๊ดจาก onomil ได้เลยนะคะ เป็นเกมอินดี้ที่สนุกดีแล้วก็ สอนไหมวะ สอนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ว่าเราอย่าไปเผือกบ้านชาวบ้านนะคะ เออ เราจะตายเองนะ ไม่ดิ เราไม่ได้ตายแต่ว่าชีวิตเราจะไม่ค่อยดีนะคะ ใครสนใจก็ไปหาเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวโยนลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ โอเค วันนี้ onomil ขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ บ๊ายบาย
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ